วันนี้อายเข้ามาปรึกษาปัญหาน้องสาวกับคุณหมอพีค่ะ เคยทำเลเบียมาก่อนน่าจะ 10 ปีที่แล้วค่ะ แล้วคือปัญหาตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเลเบียแล้ว เป็นปัญหาของช่องคลอดเพราะว่าอายมีลูก2คนแล้วด้วย ปัญหาของอายก็คือมีเพศสัมพันธ์แล้วปวดท้องน้อยอายก็เลยอยากเข้ามาปรึกษาคุณหมอพีว่าปัญหาตรงนี้สามารถแก้ไขอะไรได้บ้างค่ะ
ก็เป็นเคสนะคะ คุณไอเนี่ยเคยคลอดน้องนะคะ ทั้งหมด 2 ท้อง ตอนนั้นเนี่ยที่คลอดท้องแรกเนี่ยได้ใช้อุปกรณ์ช่วยคลอดนะคะ เป็นเครื่องดูดสุญญากาศนะคะ ดึงหัวน้องออกมาตอนคลอดนะคะ มันเลยทำให้แผลเนี่ยเกิดฉีกขาด พอถัดมาท้องที่2เนี่ยคุณไอบอกว่าคลอดง่ายเลยไม่มีปัญหานะคะ หลังจากตรวจร่างกายนะคะ หาสาเหตุของคุณไอเองเนี่ยแอบเห็นรอยโรคนิดหน่อยนะคะบริเวณปากฝีเย็บนะคะ มันมีการฉีกขาดหายไปในส่วนของกล้ามเนื้อตรงปากทางเข้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหัตถการที่เหมาะสมก็จะเป็นการกระชับช่องคลอดนะคะ ร่วมกับตัดแก้ไขในส่วนของปากฝีเย็บค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง